นั่นเป็น สิ่งที่เขาเรียกอะไรนะ แปลว่าแปลว่าถ้าให้ประเมินพี่ก็จะมองว่าเดี๋ยวก็จะมีกระบวนการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆและเรื่อยๆแล้วชาวปตทควรจะทำตัวยังไงครับ
ถูกต้องครับ เราก็เรียกร้องนะครับว่าพี่น้องชาวปตทต้องออกมาช่วยกันปกป้องนะครับต้องช่วยกันพูดแต่ผมเองก็ยังห่วงห่วงอยู่นะครับว่าพวกเราปตทเนี่ยตกลงรู้เรื่องจริงกันหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมต้องยอมรับว่าเขาเก่งมากในการที่เอาตัวเลขหนึ่งไปชนกับตัวเลขอีกตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆต้องเรียนว่าข้อมูลตัวเลขมันต่างๆมีมากมาย
ครับ
และสิ่งที่เขาชอบพูดคือนี่ไงตัวเลขของปตทนี่ตัวเลขของกระทรวงที่พูดเมื่อวันนั้นนั้น
อ่า
แต่เขาไม่พูดต่อไปว่าที่พูดวันนั้นนั้นคุณถามมาเรื่องนั้นนั้นนั้นเนี่ย
อ่า
และเอาเรื่องนั้นนั้นไปชนกับอีกเรื่องหนึ่งชนกับอีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
ผม คุณดูเคยเคยได้ยินไหมฮะว่าว่าปตทเอาเปรียบ ขายน้ำมันเบนซินเมืองไทยลิตรละสี่สิบบาทขายไป ลาวเขมรยี่สิบห้าบาท
ต่างประเทศถูกกว่า
เคยได้ยินไหมฮะ
เคยได้ยินครับ
แล้วคุณดูว่านี่
อันนี้เดี๋ยวจะอยู่ในหมวดน้ำมันไง
เออ คุณดูว่าจริงไหม
จริง
จริงอ่าใช่
จริงไหมฮะ
ผมยอมรับว่าจริง
จริง
แล้วทิ้งไว้ว่าให้เข้าใจว่าปตทกำไรไปสิบห้าบาท
ฮะ จริงไหมฮะ
เชิญดูรูปนี้ ต้องเรียกว่าน้ำมันเวลาเราขายเข้าไปเนี่ยมันมีส่วนที่เป็นเนื้อน้ำมัน ซึ่งต้นทุนผู้ผลิตน้ำมันทุกคนเท่าๆกันล่ะนะฮะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของภาษีและค่าการตลาด
ครับ
นะครับแต่เวลาเราขายไปเมืองนอกเนี่ยเราจะคิดเขาคิดเขาได้เฉพาะตัวเนื้อน้ำมันคือเจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะ สิบเจ็ด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องถอดออก ซึ่ง
เวลาไปขายต่างประเทศมันมันมีแค่เจ็ดสิบเก้า
คน ใช่ครับมันเอาภาษีไปไม่ได้ไงฮะที่เราคุยกัน
มันเลยถูกกว่างั้นใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเวลาข้ามแดนไปแล้วเขาจะบวกภาษีของเขานะ
อ่า
เหมือนกับ เบียร์ขวดหนึ่งตอนเนี้ย
ฮะ
ร้อยบาทเนี่ยสิงห์เนี่ย
ฮะ
นะฮะภาษีผมว่าไปว่าเข้าใจว่าเจ็ดสิบบาทแล้วเบียร์จริงๆเหลือสามสิบบาทเนี่ยถ้าเราขายเบียร์ไปเนี่ยนะฮะเราก็จะติดไอ้สแตมป์ไปไม่ได้
ฮะ ครับ
ก็ต้องถอดขายแต่เบียร์เปลือยๆไปพอไปถึงฝั่งนู้นเขาก็ติดอากรเขาก็ลงไปแล้วเขาจะขายกี่บาทก็เรื่องของเขา
อืม
แต่ว่าพูดแค่บอกว่าขายในนี้สี่สิบบาทขายไปที่นั่นยี่สิบห้าบาทเนี่ย แล้วหยุดแค่ตรงนี้
คุณพูดไม่ครบ
ใช่ครับไม่พูดว่าอีกสิบห้าบาทเป็นภาษีเนี่ย แล้วให้คนเข้าใจว่าปตทกำไรเนี่ยเป็นนี้เป็นเรื่องที่แย่มากเพราะอย่าลืมว่าถ้าเชลเอสโซคาลเทคขายไปลาวเขาต้องขายเหมือนผมนะฮะ
อ่า
มันขายภาษีไปไม่ได้นะฮะ
เรื่องของพลังงานที่คนไทยต้องรู้ ตอนทำไมส่งออกในราคาถูกขณะที่คนไทยต้องจ่ายแพง เมื่อเข้าใจแล้วว่าราคาน้ำมันที่เราควักกระเป๋าจ่ายนั้นมีค่าอะไรรวมอยู่บ้าง ราคาต้นทุนเนื้อน้ำมันนั้นโดยทั่วไปจะใกล้เคียงกัน เพราะราคาเนื้อน้ำมันอ้างอิงราคาตลาดโลก ยกเว้นก็แต่ในประเทศเศรษฐีน้ำมันที่รัฐเข้าไปอุดหนุนราคาให้ต่ำกว่าราคาตลาด ซึ่งประเทศไทยไม่ได้เป็น ปัจจุบันราคาส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปให้เพื่อนบ้าน ซึ่งไม่รวมภาษี ค่าการตลาดและเงินกองทุน จะตกอยู่ที่ลิตรละประมาณ ยี่สิบแปด บาท เป็นราคาที่ใกล้เคียงกับราคาจำหน่ายณโรงกลั่น แต่ต้องไม่ลืมว่าราคานี้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตามราคาน้ำมันในตลาดโลกอยู่ตลอดเวลา เมื่อแต่ละประเทศนำไปจำหน่ายก็ต้องมีค่าการตลาด ค่าภาษีต่างๆ รวมทั้งเงินที่เรียกเก็บเข้ากองทุนเหมือนกัน ซึ่งราคาน้ำมันของประเทศไหนจะถูกแพงกว่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายอุดหนุนพลังงานของประเทศนั้นๆ แต่ในความเป็นจริง เมื่อรวมภาษี กองทุน และค่าการตลาดแล้ว ราคาน้ำมันในลาวและกัมพูชาก็ไม่ได้ถูกกว่าบ้านเรา ราคาน้ำมันเบนซินของลาวและกัมพูชาอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทต่อลิตร ส่วนของพม่าอยู่ที่ สามสิบสาม บาท เพราะเก็บภาษีต่ำกว่า แต่สำหรับน้ำมันดีเซล กัมพูชาอยู่ที่ลิตรละ สามสิบเก้า บาทกว่า ลาว สามสิบแปด บาทกว่า ส่วนพม่า สามสิบสี่ บาทกว่าต่อลิตร ขณะที่ของไทยอยู่ที่ลิตรละ สามสิบสอง บาท จะเห็นได้ว่าในอาเซียน ราคาพลังงานของไทยไม่ได้สูงกว่าประเทศอื่นทุกประเทศ แต่ไม่ว่าราคาน้ำมันของไทยหรือเพื่อนบ้าน ก็ล้วนอ้างอิงราคาน้ำมันในตลาดโลกด้วยกันทั้งนั้น เรื่องของพลังงานต้องการความเข้าใจ ต้องใช้ข้อเท็จจริงและความรู้ไม่ใช่ความรู้สึก